ครับเห็นมีหลายคน request ว่า อยากจะดูวิธีการ ทำ transition ใน Premiere Pro 2015 นะครับ transition ในลักษณะนี้จะเป็น transition ของภาพเปลี่ยนไปอีกภาพหนึ่งโดย ใช้ mask คล้ายๆกับใน Photoshop นะครับ ตอนนี้ในตัวอย่างที่เปิดไว้นี่นะ เผอิญมาถึงตรงนี้พอดีแล้วก็ เห็นว่า มันน่าจะใช้ได้เผอิญมันมีคนเดินผ่าน เนี่ยนะฮะ มีบริกรเดินผ่าน จริงๆถ้าเกิดว่าเขาเดินเข้ามาใกล้กล้องกว่านี้ให้มันปิดจอไปเลยเนี่ย มันก็จะยิ่งเนียนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ ให้ภาพ ทำ transition ตั้งแต่ข้างหลังของบริกรที่เขาเดินจากขวาไปซ้ายแล้วก็ตัดไปที่ภาพของ รองผู้ว่าเดินเข้างานนะครับ ก็คือ เราก็ต้องเผื่อเฟรมไว้นิดหนึ่งนะครับอย่างกรณีนี้นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือเฟรม after นะครับ ที่เราอยากจะให้เห็นส่วนนี้เป็นเฟรม before นะครับนะครับ การ control effect ของมันเนี่ย CC 2015 จะเพิ่ม mask ใน การมองเห็นหรือ opacity นะครับ ขึ้นมา ซึ่งเราสามารถกำหนดจุดตรงนี้นะครับ พอคลิกปุ๊บ แล้วตรงนี้ก็จะ เราก็จะสร้าง path ของมันขึ้นมานะครับโดยการคลิกที่ mask วงเล็บ1เนี่ยนะฮะ แล้วก็เริ่มสร้างจุดนะครับ ก็คล้ายๆกับ Photoshop อะครับเห็นไหมฮะ สร้างจุด จะเอา detail ของภาพนะครับก็ให้เส้นนะครับไปล้อมบริเวณที่จะเอา detail ของภาพไว้นะครับ ถ้าคนที่เคยใช้ Photoshop มาอยู่แล้วก็จะรู้เทคนิคการใช้ path นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
iPad อยู่ไหนอะ
อะไรลูก
iPad อยู่ไหน
แล้วเด็กจะเอามาทำไม
แม่จ๋าใจดีให้ยืมมาใช่ไหม
เส้นเราจะไปลากทำเป็นกรอบในส่วนที่เราจะเอามันไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ติ๊กตรง ที่ path มันตรงนี้นะฮะ ก็คือทำให้มันเริ่ม รู้ว่าเดี๋ยวพอวัตถุเคลื่อนไปเราก็จะเคลื่อนตามนะครับ เพื่อความเนียนเราก็ต้องทำให้มันฟุ้งนะครับ หลังจากนั้นก็ลาก cursor มานะครับ นะฮะแล้วเราก็ขยับ ตามนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือต้องให้ make sure ว่าเราเปิดตรงนี้แล้วนะครับ active ไปเลยแล้วมันก็จะ ทำได้แล้วเราก็ สามารถปรับเชฟเปลี่ยนแปลงได้นะครับในขณะที่ subject เคลื่อน อย่างเมื่อกี้ไหล่ของบริกรยัง ออกมาไม่เต็มนะครับตอนนี้ออกมาแล้วเราก็ทำเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็ขยับ ถ้าอยากได้เนียนแค่ไหนก็ต้อง ขยับ ละเอียดนิดนึงนะฮะเพราะเอิญบริกรเดินไวมากนะครับ ตอนนี้เชฟเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตามบ้างนะครับ หลักๆก็ แค่นี้แหละครับให้มันจดจำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ นิดๆน้อยๆนิดหน่อยเป็นเกรดก็คือการซูมหน้าต่างนะครับให้ ตรงเนี้ยครับ ปกติมันจะเป็นฟิตใช่ไหมฮะเราต้องซูมเป็น10หรือ25เพราะว่าเส้นมันจะเลยขอบภาพออกไปนะครับ มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าจะให้ดีให้เนียนเนี่ยหัวของบริกรจะต้องมิดจอนะ ก็ใช้เวลานิดนึง เพื่อความเนียบนะครับ นี่เราหดภาพ ตามก็ได้นะ อย่างเงี้ยก็น่าจะดี เรียบร้อย ที่เหลือก็ไม่ต้องทำละเราก็หดเข้ามาลองดูครับ ก็คือวิธีเช็คก็เราก็เอาเมาส์เอาไฮไลท์ตรงนี้ครับออกมาอยู่ที่ตรงนี้แทนก็จะไม่เห็นเส้น นะฮะ Mask เหมือนเดิมนะครับและในเฟรมแรกเนี่ยก็คือเราจะต้อง ให้มันเต็มจอก่อนนะครับ พอบริกรเริ่มเดินมาก็จะเริ่มตามละ อย่างเงี้ยครับ ลองดูนะครับ ก็ได้ละ โอเค แล้วก็ทำสีซะ แค่นี้ก็เสร็จ